สวัสดีค่ะ เราจะไปอาบน้ำกันนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาให้ดูว่าแม่ค้าใช้ตัวไหนเป็นตัวเปิดผิวที่ทำให้ผิวขาวใสขนาดนี้ ตอนแรกคือจะเป็นรอยดำแดดตรงนี้นะคะ แล้วแขนอะไรก็คือจะดำหมดเลยนะ เพราะว่าใส่เสื้อแบบเปิดไง เดี๋ยวจะมาให้ดูตั้งแต่ตัวแรกเลยนะน้ำของเราจะเป็นตัวนี้นะคะ
ในห้องจ้ะ
สครับมะนาวขาวปรี๊ดตัวนี้เป็นตัวน้องใหม่ของแบรนด์ขาวปรี๊ดตัวนี้ทีเด็ดเลยนะคะ ขาวตั้งแต่ครั้งแรกที่ขัด
เรา
เสร็จแล้วเราก็จะตามด้วยตัวนี้จ้า
ขัด
เป็นสบู่กูต้ามะนาวน้ำผึ้งนะคะ ตัวนี้เป็นสบู่กูต้ามะนาวน้ำผึ้งหรือมีชื่อว่าสบู่ขาวปรี๊ดของเรานะคะ ตัวนี้จะลอก คือเขาเรียกว่ายังไงนะ ขัดขี้ไคลออกดีมากเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะตามด้วยตัวนี้จ้า
เราใช้ตัวนี้เสร็จ
อันนี้เป็นน้องใหม่ของ ไม่ใช่น้องใหม่ ตัวนี้จะเป็นนางเอกนะคะ นางเอกของเราเลย ตัวนี้เป็นเซรั่มมะนาวขาวปรี๊ด ยิ่งใช้ยิ่งขาว ยิ่งใช้ยิ่งใสนะคะ ใครที่เอาไปใช้คือเหมือนเขาเรียกยังไงนะ มันจะเห็นผลตั้งแต่ขวดแรก ผิวจะใสขึ้นตั้งแต่ขวดแรก แต่ถ้าอยากขาวมากใช้ต่อเนื่องไปนะคะ คือผิวแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะ อยู่ที่สภาพผิวของแต่ละคนด้วยนะจ๊ะ แต่บอกเลยใช้แล้วยิ่งใช้ยิ่งขาวนะคะ เด็กก็ใช้ได้นะคะ ตัวนี้ โอเคนะ เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำกันแล้วนะคะ อันนี้เราก็มาอยู่ในห้องน้ำแล้วนะ พูดเสียงดังไม่ได้เสียงมันก้องนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดฤกษ์ตัวแรกกันเลยนะจ๊ะ เราจะเปิดฤกษ์ตัวแรกกันด้วยตัวนี้นะคะ เห็นไหม ตัวนี้สครับมะนาวขาวปรี๊ดบอกเลยยิ่งขัดยิ่งขาว เขาเรียกว่าอะไรนะ ก้มต่ำกว่านี้ไม่ได้นะคะ ถอดผ้าแล้ว นี่เราเปิดแล้ว หอมมากแม่ นี่ อุ๊ย ลืมถอดสร้อย ขัดไปทั้งสร้อยนี่แหละ นี่นะคะ ไม่ต้องใช้น้ำก็ได้นะคะ ตัวนี้ไม่ต้องใช้น้ำก็ได้ ขัดไปได้เลย ยิ่งขัดยิ่งขาวนะคะ อันนี้เป็นขั้นตอนที่2นะจ๊ะ เอ้ย ไม่ใช่ขั้นตอนที่2 ขั้นตอนแรก ขั้นตอนแรกนะ ในการอาบน้ำแล้วก็ทำให้ผิวขาว เดี๋ยวเราไปขัด เราขัดผิวเสร็จแล้วใช่ไหม ล้างแล้ว ตอนนี้ล้างตัว ทีนี้เราจะตามด้วยตัวนี้นะคะ เป็นสบู่กูต้า นี่นะคะ ได้แล้ว ต้องถ่ายใกล้ๆนะคะ เพราะว่าแก้ผ้าอยู่ โอ๊ย มันออกยากจัง นี่ กลิ่นก็จะหอมมะนาวเหมือนเดิมนี่ค่ะ หอมมาก ใช้ถูหน้าก็ได้นะคะ ฟองแบบ เยอะมาก นะคะ เห็นไหม จะเป็นที่เขาชื่อว่าสบู่ แต้มมะนาวน้ำผึ้งหรือสบู่ขาวปรี๊ดของเรานี่นะคะ จะเอาไปใส่ขวดทำเป็นสบู่เหลวก็ได้นะ อันนี้เพิ่งแกะก้อนใหม่ไง เนี่ยถูหน้าก็ได้นะคะ ถูให้ดูเฉยๆนะ นี่ฟองเยอะมากเห็นไหมคะ นะ ใช้แล้วขาวนะคะ อุ๊ย โดนกล้อง แล้วเราก็ เดี๋ยวเราถูสบู่เสร็จแล้วก็ จะไปทาเซรั่มนะคะ มาถึงในห้องและพูดเสียงดังได้ <laughs> เมื่อกี้เสียงดังไม่ได้เสียงเหมือนกล้อง นี่ต่อไปเราจะมาลงไอเทมเด็ดตัวนี้นะจ๊ะ นางเอกของเราแกะขวดใหม่ไปเลยจ้า แต่แม่ค้าจะใช้คู่กับ ครีมไพด้วยนะคะ เราจะทาเพียวๆก็ได้นะ เดี๋ยววันนี้จะทาเพียวๆนะ นี่ นะค่ะ เขียวๆแบบนี้ดูดี นี่ดูดี แขนขาวกว่าหน้าแล้วอ่ะ เนี่ยยิ่งทายิ่งขาวนะบอกเลย อันนี้เป็นรอยแมว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ที่แมวใช้เล็บเจาะลงไปว่ากี่วันจะหายนะ นะคะ น้องก็จะเป็นออกสีเขียวๆหน่อยนะ แม่ค้าก็จะปิดๆหน่อยๆ เวลาจะเปิดก็เปิดหมด พอปิดก็ปิด เราทาได้หมดทั้งตัวเลยนะคะ
ตัวนี้
มีรอยดำรอยอะไรที่ตัวคือถ้าเป็นสิวที่ตูดนะ ขาหนีบดำจักแร้ดำเอาทาได้หมดเลยนะคะ บอกเลยว่าเลิศมากตัวนี้นะคะ เป็นสารสกัดจากมะนาวก็รู้อยู่ว่ามะนาวมันจะทำให้รอยหายไวนะคะ แล้วเป็นสิวคือจะยับยั้งการเกิดสิวได้ดีมากนะจ้ะเป็นสิวที่ตูด เป็นสิวที่หลังแนะนำให้ใช้นะคะ ทาเลย ทาอีกข้างหนึ่ง พูดมากพูดเสร็จก็ทา ทาเพียวๆซึม เนี่ยคืออันนี้ทาเยอะไง คือที่จริงอะแค่หยด2หยดก็ได้แล้ว มันจะซึมไวมากนะคะ เราไม่ต้องรอแบบว่าให้แห้งอะไรขนาดนั้น เหมือนกับว่าต้องไปเปิดพัดลมหรือไปตากแอร์อะไรแบบนี้ไม่ต้อง ตัวนี้จะซึมไวมาก นะคะ ยิ่งทายิ่งขาว เซรั่มมะนาวขาวปรี๊ดตัวนี้ขวดละ100บาท ใครอยากได้ก็ลั่นมาได้เลยจ้า ทาเพียวๆขาวไวนะคะ แต่ถ้าใครอยากประหยัดก็ขวดนึงเอาไปผสมกับโลชั่นก็ได้นะ เดี๋ยวเราจะไปทาเซรั่มกันแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ อยากมีผิวตัวขาวใส แนะนำให้ใช้ เซรั่มขาวปรี๊ดหรือถ้าใช้ครบเซตไม่ใช่ไซส์ <laughs> ถ้าใช้ครบเซตขาวไวมากนะคะ ตั้งแต่ขัดถูแล้วก็ทานะจ๊ะบอกเลยว่ายิ่งใช้ยิ่งขาวเห็นผลตั้งแต่เซตแรกนะคะ 1 เซตทั้งเซตเลยนะ 309 บาทส่งฟรีมีของแถมให้นะคะ ใครอยากได้ก็ลั่นเข้ามาได้เลยจ้ะ 309 บาทนะจ๊ะ แต่ถ้าอันนี้ขวดเดียวอยู่ที่ขวดละ 100 บาท ถ้าใครอยากได้ราคาส่งก็เปิดไป 10 ขวดเลยค่ะ 10 ขวดนะ 55 10 ขวดอยู่ที่ 800 บาทเท่านั้นค่ะ สครับก็มีเรทราคาส่งนะคะ 10 กระปุก 800 เหมือนกันนะจ๊ะ แต่ถ้าอยากได้แยกก็ทักมาถามราคาส่วนตัวได้นะคะ แต่ถ้าใครอยากได้ทั้งเซ็ต 309 บาท ส่งฟรีมีของแถมให้รับรองเอาไปใช้ขาวใสตั้งแต่เซ็ตแรกค่ะ ไปแล้วนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ แบรนด์ขาวปรี๊ดค่ะ